เงื่อนไขของเดริเคลนะครับเขาบอกว่าถ้า ft เป็นฟังก์ชันคาบนะครับ เป็นฟังก์ชันเป็นคาบนะ เรียกยังไงก็ได้เนาะฟังก์ชันคาบก็ได้ฟังก์ชันเป็นคาบก็ได้นะครับ ถ้า ft เป็นฟังก์ชันคาบนะครับที่มีขอบเขตในคาบใดๆนะครับ และสอดคล้องเงื่อนไขสองอย่างต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือ ข้อหนึ่งนะครับ ft มีค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดเป็นจำนวนจำกัด ก็คือเป็นจำนวนจริงนั่นเองนะครับ ข้อสอง ft มีจุดขาดตอนเป็นจำนวนจำกัด ถ้าสอดคล้องสองข้อนี้แล้วนะครับ จะได้ว่าการกระจายอนุกรมฟูเรียของฟังก์ชัน ft เนี่ยจะลู่เข้าหา ft ณทุกๆจุดที่ ft ต่อเนื่อง และลู่เข้าสู่ค่าเฉลี่ยของลิมิตซ้ายและลิมิตขวา ของ ft ที่จุดขาดตอนนะครับ มีหมายเหตุนิดนึงนะครับพูดถึงลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา ลิมิตซ้ายคืออะไรนะครับจริงๆก็รู้จักกันมาแล้วเนาะลิมิตซ้ายนะครับสัญลักษณ์ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับหรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ นั่นก็คือลิมิตนะครับของ ft ศูนย์ลบ k ลบ h นะครับ เมื่อให้ h ลู่เข้าหาศูนย์ทางบวกนะครับอันนี้ก็คือลิมิตซ้าย ส่วนลิมิตขวานะครับลิมิตขวา ลิมิตขวาคือตัวนี้ อยู่ในหน้าสองร้อยสิบเก้านะครับ อ่า ลิมิตขวานะครับก็คือตัวนี้ นะครับคือตัวนี้ คือตัวนี้นะ สัญลักษณ์นะครับก็คือ f แล้วก็ t ศูนย์แล้วก็ยกกำลังเป็นบวกข้างบนนี้นะครับ อ่า ด้วยแนวคิดของลิมิตซ้ายลิมิตขวาเขาบอกว่าการกระจายอนุกรมฟูเรียนะครับที่บริเวณที่ฟังก์ชันมันมีรอยขาดเนี่ย มันจะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ จะเป็นค่าเฉลี่ยของลิมิตซ้ายลิมิตขวา ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้า ให้ ft เท่ากับฟังก์ชันนี้มา จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเมื่อ t อยู่ในช่วงลบ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์ แล้วมีค่าเท่ากับศูนย์ในช่วง t ที่อยู่ในศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ เราก็จะได้การกระจายอนุกรมฟูเรียของฟังก์ชัน ft เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ อ่า ทีนี้พอกระจายตัวมาแบบนี้นะครับอ่าถ้าเราถ้าเราลองคำนวณค่านะครับเราจะได้ว่าไอตัว เอส หนึ่ง เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับแบบนี้เลย นะก็คือตัดตัดเทอมท้ายๆไปนะครับ ตัวนี้คือ เอส หนึ่ง เอส สอง ก็คือจะเพิ่มขึ้นมา อีกหนึ่งเทอมนะครับ เอส สาม ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็ เอส สี่ เอส ห้า เอส หก ก็คือจะเอาเทอมที่ห้ากับเทอมที่หกเพิ่มเข้ามานะครับ ในลักษณะนี้นะครับเขาลองพลอตกราฟด้วยคอมพิวเตอร์ดูนะครับ อ่า ปกติแล้วฟังก์ชันนี้นะครับ ft เนี่ยมันก็คือเส้นตรงนะครับฟังก์ชันเส้นตรง อ่าถ้าถ้า t อยู่ในช่วงนี้เราจะได้กราฟของฟังก์ชัน ft เนี่ยเป็นเส้นตรงด้านบนแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเส้นตรงด้านล่าง เส้นตรงด้านบนเส้นตรงด้านล่างสลับกันไปนะครับเส้นที่ขีดตรงนี้นะครับเพื่อให้พวกเราเห็นนะครับว่าอันนี้คือคือคือรอยต่อของกราฟนะครับ จริงๆแล้วกราฟมันไม่ได้มาต่อกันแบบนี้นะครับคือมันขาดกันนั่นแหละ แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเส้นนี้ด้วยไม่ได้มีเส้นที่ตั้งที่ที่ตั้งแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีแค่เส้นนี้เส้นนี้ เส้นที่ขีดที่ขนานกับแกน x แค่นี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้เนาะ ทีนี้เขาก็พลอตกราฟนะครับแล้วมาเปรียบเทียบปรากฏว่ากราฟของ เอส หนึ่ง นะครับ มันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะ กราฟของ เอส หนึ่ง นะครับคือเส้นตรงนี้อ่าเส้นตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งไม่ได้ใกล้กับฟังก์ชัน ft เลยเนาะ เอส หนึ่ง นะครับ แต่พอเป็นฟังก์ชัน เอส สอง นะครับเราจะได้เส้นนี้ นี่เส้นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เลย ก็คือจะเป็นกราฟคล้ายๆกราฟไซน์นะครับ เห็นไหมเป็นกราฟไซน์ หน้าตาเป็นแบบนี้สังเกตว่ามันก็ เข้าใกล้กับฟังก์ชัน ft ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเป็น เอส สาม นะครับเราจะได้กราฟนี้ อ่าเป็นกราฟนี้นะครับสังเกตว่ากราฟนี้มันคือ หยักขึ้นมาหนึ่งครั้งสองครั้งเห็นไหมแล้วก็ลงมานะครับหยักขึ้นมาหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็ขึ้นไป หยักครั้งที่หนึ่งหยักครั้งที่สองแล้วก็ลงมานะครับอ่าไอตัวนี้ก็คือ เอส สาม นะครับ สังเกตว่าพอ S มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไอตัวกราฟของ S เนี่ยมันก็จะ ค่อยๆชิดกราฟของ ft เข้ามาทีละนิดนะครับซึ่งซึ่งมันก็คือความหมายของ การลู่เข้านั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายเนาะ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ คือกราฟนี้ คือกราฟที่ที่เป็นเส้นทึบกับเพื่อนเนี้ยนะครับ สังเกตว่ารูปกราฟมันเห็นไหมหยักครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็ลงมา หนึ่ง สอง สามแล้วก็ขึ้นไป หนึ่ง สอง สามแล้วก็ลงมานะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะชิดฟังก์ชัน ft ขึ้นเรื่อยๆนะครับและสังเกตว่าที่จุดรอยต่อที่จุดรอยต่อนะครับ ฟังก์ชัน ft ลิมิตขวาเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะค่าของลิมิตขวาจะอยู่ข้างบนมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ส่วนค่าของลิมิตซ้ายจะอยู่ข้างล่างมีค่ามีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ สังเกตว่า เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เนี่ยค่าของมันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยพอดีเลยนะครับก็คือ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ตรงบริเวณรอยขาดของฟังก์ชันพอดีนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกันกับลักษณะสมบัตินะครับของ ของตัว เอส เค นะครับ ตามที่ ทฤษฎีของเดริเคลเขาว่าไว้นะครับ อ่านอกจากนี้แล้วนะครับ ก็มีกราฟให้ดูอีก ในหน้าถัดมานะครับ นี่ ในหน้าถัดมาก็จะมี อ่า ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ในหน้าถัดมานะครับ ไอตัวนี้เป็นกราฟของ ของ เอส สิบเอ็ด อ่า สังเกตว่า เอส สิบเอ็ด ก็ เกือบชิดกับ เอฟ ที แล้วนะครับ เนี่ยมันหยัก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 แค่ตรงนี้นิดเดียวเห็นไหมแล้วก็ลงมาแล้วก็หยักหยักแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็หยักหยักนะครับ สังเกตว่ามันชิดกับฟังก์ชัน เอฟ ที มากเลย เห็นไหมแสดงว่ามันก็ค่อยๆลู่เข้าหา เอฟ ที แล้วนะครับ อันนี้ เอส สิบเอ็ด เอส สิบสอง นะครับ เอส สิบสอง แล้วก็อันนี้คือ เอส สี่สิบเอ็ด นะ นี่นะครับโอ้เกือบชิดเลยนะครับ ก็คือเป็นหยักหยักอยู่ แต่ว่าหยักหยักหยักแบบชิดชิด เอฟ ที มากนะครับ เห็นไหม และอันสุดท้ายไอ้ตัวนี้เยอะเลยนะครับก็คือ เอส สองร้อยหนึ่ง นะ ตัวนี้คือ เอส สองร้อยหนึ่ง นะครับ คือกราฟนี้ คือถ้าดูด้วยตาเปล่านี้ก็แทบจะคิดว่าเป็นกราฟเดียวกันกับ เอฟ ที ไปเลยนะครับ อ่า ซึ่งในตัวนี้ก็เป็นหลักฐานที่ที่พอจะทำให้เราเชื่อมั่นได้นะครับว่า ลิมิตของ เอส เค คือ การกระจายอนุกรมฟูเรียของ เอฟ ที เนี่ย ค่าของมันนะครับ ก็ก็สมควรเชื่อได้นะว่ามันจะมีค่าเท่ากับ เอฟ ที นะครับ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์แล้วมันมันเท่ากันจริงๆนะครับ แต่ในทางประยุกต์เนี่ยบางครั้ง เราไม่สามารถเขียนอนุกรมได้ครบทุกเทอมนะครับ อาจจะเขียนไปได้ เทอมเยอะๆเนาะโดยใช้คอมพิวเตอร์ก็คืออาจจะเป็นเทอมที่ สองร้อย สามร้อย ก็แล้วแต่ บางครั้งถ้าเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันมันจะลู่เข้าจริงไหมนะครับ ก็ดูรูปพวกนี้ประกอบก็ได้ ดูรูปพวกนี้ก็ทำให้พอมั่นใจได้นะครับว่า เออ ถึงแม้มัน มันไม่เท่ากัน แต่ว่าค่าของมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ